มันเยอะไปนะฮะแบ่งเป็น2 EP เลยแล้วกันนะครับผม EP เมื่อกี้แจกไปแล้วนะฮะที่จริงที่แบ่งไม่ใช่ว่าอะไรฮะกดเผลอกดผิดกดหยุดคลิปนะฮะมาแจกต่อนะเริ่มต่อเลยดีกว่านะครับ มา EP ที่2นะจ๊ะสำหรับการแจกตัวละครฟรีนะฮะโอ้โหบอกเลยฮะวันนี้แจกรัวๆกันไปครับ จะหมดตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย บอกเลยครับใครจะแจกให้ถ้าผมอีกแล้วครับไม่มีหรอกครับ ใครไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวรอข้างหน้าก็ได้นะฮะเพราะว่าพี่ๆแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ครับ คนนี้บอกไม่ได้ไม่เป็นไรได้แน่นอนอยู่แล้วครับ ใครไม่ได้ขออภัยนะครับแต่มันก็มีได้ก็ต้องมีไม่ได้นะเป็นเรื่องปกติโอเค ชื่อต่อไปคนนี้ หมดแล้วนะครับสมองไม่เหลือแล้วนะฮะ สมองไม่เหลือแล้ว เล่นไม่เก่งครับอยากได้ตัวละครโหดบ้างได้เลยจัดไป คนนี้เขาบอกว่าอยากได้ตัวละครโหดนะฮะ พี่พีก็จัดให้นี่ตัวนี้โหดอยู่แล้วตัวหายากนะครับ ผมครับผมครับ ครับผมครับครับผมได้เลย ออกไปนะฮะ จะหมดแล้วนะครับผมไม่รู้จะครบหรือเปล่าเนี่ย48คนเนี่ย ของคนนี้เหมือนได้ไปหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อคนนี้ยังไม่ได้คนนี้ยังไม่ได้โอเค คนนี้ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวส่งก่อน ปึ๊บจะหมดแล้วทุกคนดูสิครับตัวแดงโอ้โหจากผมมีเป็นเกือบ100ตัวนะตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ย ชืบ มา คนนี้เอาไปนะฮะ โอเค ใครได้แล้วนะถ้าเกิดได้ซ้ำส่งคืนไหมพี่ได้นะครับผมแต่ดูทรงคงไม่มีใครส่งคืนหรอกถ้าเกิดได้ซ้ำไป <laughs> เพราะทุกคนก็อยากได้แหละ โอเค ตัวนี้ปุ๊บ ต่อไปนะครับ คนนี้ต่อ ชืบ โอ้โหแป๊บนึงนะ จะหมดแล้วทุกคนจะหมดแล้วจะหมดแล้วครับเหลืออีก2ตัวสุดท้ายครับผม เฮ้ยพอดีเลย2ตัวสุดท้ายก็ครบคนพอดีเลยนะครับ48คนพอดีเลยเนี่ย48คอมเมนต์พอดีเลยโอ้โหโชคดีมาก ต่อไป หมดตัวจริงๆนะเนี่ยพี่พีเนี่ย พามพอเพิ่งเริ่มเล่นใหม่แบบมีแต่ตัวทองครับเอ้ยคนนี้คุ้นๆเหมือนเคยให้แล้วนะ พัดมินหาเนี่ยเคยให้ไปแล้วนะไม่เป็นไรให้อีกรอบก็ได้เผื่อเขาไม่ได้นะแต่ถ้าได้ไปแล้วแล้วโกหกว่าเล่นว่าเพิ่งเล่นใหม่นี้ไม่ดีนะโอเคเอาไป ปึ๊บหมดตัวครับทุกคนหมดตัวจริงๆครับไม่เหลือเลยครับตัวแดงครับเหลือแต่ตัวที่แบบผมเก็บสะสมแล้วก็เอาไว้เล่นเองนะฮะเหลือแค่นี้นะครับผมโอเคครับทุกคนใครที่อยากสนับสนุนพี่พีนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่มีตัวละครแดงเหลือๆก็ส่งมาให้กันได้นะครับจะเอาไปแจกคนอื่นต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub เจอกันใหม่ภายหน้าครับทุกคนขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันจ้าไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบายครับ